สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันจันทร์ที่ 7 เดือนสิงหาคม 2566 มาวิเคราะห์บอลกับผมอำพลคนดูบอล ถึงวันนี้จะมีฟุตบอลเตะกันน้อยแต่ 100% แน่นอนครับ ผมได้คัดเอาทีเด็ดมาให้แล้วครับ เน้นๆ 3 คู่ เป็นลีกสวีเดนทั้ง 3 คู่เลยนะครับผม คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ระหว่างมัลโม่ครับจะเจอกับฮาล์มสตัด คู่ที่2เนี่ยเป็นนอร์โคปิ้งครับจะเจอกับโกเตนเบิร์ก แล้วก็คู่ที่3ครับเป็นวาเบิร์กครับจะเจอกับมอลบี้ ทั้ง 3 คู่เนี่ยจะเตะเวลาเดียวกันหมดเลยนะครับผม จะเตะกันเวลาประมาณเที่ยงคืนตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ ก่อนเราจะไปวิเคราะห์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทีเด็ดและเป็นกำลังใจให้ผมอำพลคนดูบอลด้วยนะครับ เราไปดูสถิติน่าสนใจของคู่แรกกันเลยนะครับผม เป็นคู่ระหว่างมัลโม่ครับจะเจอกับฮาล์มสตัด มัลโม่เนี่ยอยู่อันดับที่ 3 ในลีกครับ เล่นเป็นเจ้าบ้านไปทั้งหมด 9 นัด ชนะไป 7 ครับ เสมอ 1 แพ้ไป 1 ได้ไป 25 ครับ เสียไป 8 ส่วนฮาล์มสตัดเนี่ยอยู่อันดับที่ 8 ในลีกครับ เล่นเป็นทีมเยือนไปทั้งหมด 8 นัด ชนะไป 4 ครับ เสมอ 1 แพ้ไป 3 ได้ไป 10 ครับ เสียไป 14 เรามาดูผลงานที่เจอกันมาครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ย มัลโม่ชนะไป 7 ครับ ฮาล์มสตัดยังชนะมัลโม่ไม่ได้เลยนะครับผม แล้วก็เสมอกันไป 3 นัดครับ นัดล่าสุดที่บ้านของฮาล์มสตัดเนี่ยเป็นมัลโม่ครับ เอาชนะไป 1-0 อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ย มัลโม่ทำเงินไปได้ 5 ครับ เจ้าไป 2 แล้วก็เสียไป 3 เรามาดูผลงาน 10 นัดหลังสุดในบ้านของมัลโม่ที่เจอกับฮาล์มสตัดครับ ชนะไป 6 ครับ เสมอ 4 ยังไม่แพ้กับฮาล์มสตัดเลยนะครับผม นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกันไป 0-0 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นมัลโม่ครับ เอาชนะฮาล์มสตัดไป 4-1 อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดในบ้านของมัลโม่ที่เจอกับฮาล์มสตัดเนี่ยทำเงินไปได้ 4 ครับ เจ้าไป 1 แล้วก็เสียไป 5 นะครับ เรามาดูผลงานส่วนตัวของมัลโม่กันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 4 ครับ เสมอ 2 แพ้ไป 4 นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะวานาโมไป 3-1 ครับ อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของมัลโม่เนี่ยทำเงินไปได้ 4 ครับ เสียไป 6 เรามาดูผลงานในบ้าน 10 นัดหลังสุดของมัลโม่กันบ้างครับ ชนะไป 7 ครับ เสมอ 1 แพ้ไป 2 นัดล่าสุดเอาชนะวานาโมไป 3-1 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับมอลบี้ไป 2-1 นะครับ อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดในบ้านของมัลโม่เนี่ยทำเงินไปได้ถึง 7 เลยนะครับผมเสียไป 3 ถือว่าทำเงินได้ดีพอสมควรเลยนะครับ เรามาดูผลงานส่วนตัวของฮาล์มสตัดกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 3 ครับ เสมอ 3 แพ้ไป 4 นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับวาเบิร์กไป 5-0 เลยนะครับ อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของฮาล์มสตัดเนี่ยทำเงินไปได้ 3 ครับ เจ้าไป 3 แล้วก็เสียไป 4 นะครับ เรามาดูผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนกันบ้างครับ10นัดหลังสุดของฮาล์มสตัดเนี่ย ชนะไป5ครับเสมอ1แพ้ไป4นัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนโกเตนบอกครับเอาชนะเสมอกันไป0-0นะครับนัดก่อนหน้านั้นเนี่ยไปเยือนฟัคเคนเบิร์กครับเอาชนะมาได้ครับ3-2อัตราการทำเงินที่เล่นเป็นทีมเยือน10นัดหลังสุดของฮาล์มสตัดเนี่ยทำเงินไปได้5ครับเจ้าไป1แล้วก็เสียไป4เรามาดูราคาของคู่นี้กันบ้างครับราคาของคู่นี้เปิดมาที่ราคา1ลูกครึ่งครับ ตอนนี้ไหลไปเป็น1ลูกครึ่งควบ2นะครับเป็นฝั่งเจ้าบ้านมันโม่ต่อ เรามาดู10นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ย1ลูกครึ่งควบ2มีอยู่2นัดนะครับ นัดนี้ครับเป็นมันโม่ครับเอาชนะฮามสตาร์ไป 3-1 แล้วก็นัดนี้ครับก็เป็นมันโม่ครับที่เอาชนะฮามสตาร์ไป 3-1 เหมือนกันนะครับ เรามาดู10นัดหลังสุดของมันโม่ครับราคา1ลูกครึ่งควบ2มีอยู่2นัดนะครับผม นัดนี้ครับเอาชนะเดเกอร์ฟอร์สไป5-0ครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะ วานาโมไป3-1นะครับ เรามาดู10นัดหลังสุดของฮามสตาร์ครับราคา1ลูกครึ่งควบ2 10นัดหลังสุดไม่มีราคานี้เลยนะครับ เรามาดู20นัดหลังสุดครับ20นัดหลังสุดของฮามสตาร์ราคา1ลูกครึ่งควบ2ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ เรามาดูราคาสูงต่ำของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาสูงต่ำของคู่นี้เปิดมาที่3ลูกนะครับตอนนี้ก็ยัง3ลูก10นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยสูงไป4ครับต่ำไป6ส่วน10นัดหลังสุดของมันโม่เนี่ย สูงไป5ครับเจ้าไป2แล้วก็ต่ำไป3ส่วน10นัดหลังสุดของฮามสตัดเนี่ยสูงไป6ครับต่ำไป4เรามาดูราคา1ลูกครึ่ง5นัดหลังสุดของมันโม่เนี่ยทำเงินไปได้2ครับเสียไป3ส่วนฮามสตัดเนี่ยทำเงินไปได้4ครับเสียไป1เรามาดูสกอร์สูง3ลูกครับ5นัดหลังสุดของมันโม่เนี่ยสูงไป2ครับเจ้าไป2แล้วก็ต่ำไป1ส่วนฮามสตัดครับสูงไป3ต่ำไป2เรามาดูนัดถัดไปของทั้ง2ทีมกันบ้างครับมันโม่เนี่ยพักอีก7วันครับจะเจอกับมอลบี้ส่วนฮามสตัดเนี่ยพักอีก6วันเหมือนกันครับ จะเจอกับนอร์โคปิ้งนะครับผม คู่นี้เนี่ยอำพลคนดูบอลขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านมันโม่ครับโชว์สเต็ปครับ ดูจากสถิติและก็ผลงานของทั้ง2ทีมที่เจอกันมาเนี่ย ฝั่งมันโม่ดูจะกินขาดนะครับไม่แพ้ไม่พลาดท่าแพ้ให้กับฮามสตัดเลยนะครับผม เหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางกันอย่างแรงเลยนะครับสำหรับคู่นี้ ตอนนี้มันโม่ได้เล่นในบ้านด้วยเนี่ยน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากครับกับราคาที่เปิดมาต่อ1ลูกครึ่งควบ2เนี่ยยิงแน่ๆครับ1ลูก รอลุ้นลูกที่2ที่3ได้เลยนะครับ เราไปกันต่อที่คู่ที่2กันเลยนะครับผมเป็นคู่ระหว่างนอร์คอปปิ้งครับจะเจอกับโกเทนเบิร์ก เราไปดูสถิติของคู่นี้กันเลยนะครับ นอร์โคปิ้งเนี่ยอยู่อันดับที่ 5 ในลีกครับเล่นเป็นเจ้าบ้านไปทั้งหมด 8 นัด ชนะไป 3 ครับเสมอ 2 แพ้ไป 3 ได้ไป 10 ครับเสียไป 10 ส่วนโกเทนเบิร์กเนี่ยอยู่อันดับที่ 15 ในลีกครับเล่นเป็นทีมเยือนไปทั้งหมด 8 นัด ยังไม่ชนะใครเลยนะครับผมเสมอไป 4 ครับแพ้ไป 4 ได้ไป 4 ครับเสียไป 12 เรามาดูผลงานที่เจอกันมาครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยนอร์โคปิ้งครับชนะไป 4 ครับ โกเทนเบิร์กเนี่ยชนะไป 3 แล้วก็เสมอกันไป 3 นัดนะครับผมนัดล่าสุดที่บ้านของโกเทนเบิร์กเนี่ยเสมอกันไป1-1 นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยที่บ้านของโกเทนเบิร์กเหมือนกันครับเป็นนอร์โคปิ้งครับเอาชนะโกเทนเบิร์กไป4-0 อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ย นอร์โคปิ้งทำเงินไปได้ 5 ครับเจ้าไป 1 แล้วก็เสียไป 4 เรามาดูผลงานในบ้านของนอร์โคปิ้งครับ 10 นัดหลังสุดที่เจอกับโกเทนเบิร์กเนี่ยชนะไป 5 ครับเสมอ 2 แพ้ไป 3 นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับโกเทนเบิร์กไป 2-0 ครับ นัดก่อนหน้านั้นก็แพ้กับโกเทนเบิร์กไป 2-1 นะครับผม อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดในบ้านของนอร์โคปิ้งที่เจอกับโกเทนเบิร์กเนี่ย ทำเงินไปได้ 5 ครับเจ้าไป 1 แล้วก็เสียไป 4 เรามาดูผลงานของส่วนตัวของนอร์โคปิ้งกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 2 ครับเสมอ 2 แพ้ไป 6 นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับฮัมเมอร์บี้ไป 2-1 ครับ อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของนอร์โคปิ้งเนี่ยทำเงินไปได้ 4 ครับเสียไป 6 เรามาดูผลงานในบ้านของนอร์โคปิ้งกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 3 ครับเสมอ 2 แพ้ไป 5 นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะเดเกอร์ฟอร์สไป 1-0 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับฮาร์มสตัดไป 2-1 อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดในบ้านของนอร์โคปิ้งเนี่ยทำเงินไปได้ 4 ครับเสียไป 6 นะครับ เรามาดูผลงานส่วนตัวของโกเทนเบิร์กกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 2 ครับเสมอ 4 แพ้ไป 4 นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะคันมาไป 2-0 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอกับฮามสตัดไป0-0 นะครับผม อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของโกเทนเบิร์กเนี่ยทำเงินไปได้ 3 ครับเจ้าไป 3 แล้วก็เสียไป 4 นะครับ เรามาดูผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนกันบ้างครับ 9 นัดหลังสุดของโกเทนเบิร์กเนี่ยชนะไปได้แค่นัดเดียวครับเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 4 ครับนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับ F บอกไป 1-1 ครับ นัดก่อนหน้านั้นก็เสมอกับฮามสตัดไป 0-0 นะครับ อัตราการทำเงินที่เล่นเป็นทีมเยือน 9 นัดหลังสุดของโกเทนเบิร์กเนี่ยทำเงินไปได้ 3 ครับเจ้าไป 3 แล้วก็เสียไป 3 นะครับ เรามาดูราคาของคู่นี้กันบ้างครับราคาของคู่นี้เปิดมาที่ราคาปป 0.5 นะครับ ตอนนี้ก็ยังปป 0.5 นะครับผม 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยราคาปป 0.5 มีอยู่ 5 นัดนะครับ นัดนี้ครับเสมอกันไป 0-0 ครับ นัดนี้ครับเสมอกันไป 1-1 นัดนี้เป็นนอร์โคปิ้งครับเอาชนะโกเทนเบิร์กไป 2-1 ครับ นัดนี้เป็นโกเทนเบิร์กครับเอาชนะนอร์โคปิ้งไป 2-1 แล้วก็นัดนี้ครับเป็นนอร์โคปิ้งครับเอาชนะโกเทนเบิร์กไป4-0 เรามาดู 10 นัดหลังสุดของนอร์โคปิ้งครับราคาปป 0.5 เนี่ยมีอยู่ 2 นัดนะครับผม นัดนี้ครับแพ้กับคานมาไป 2-1 นัดนี้เอาชนะมอบี้ไป 2-1 นะครับสำหรับนอร์โคปิ้ง เรามาดู 10 นัดหลังสุดของโกเทนเบิร์กกันบ้างครับ ราคาปป 0.5 10 นัดหลังสุดก็มีอยู่ 2 นัดนะครับผม นัดนี้ครับแพ้กับซิริอุสไป 2-0 ครับ แล้วก็นัดนี้ครับเอาชนะคันมาไป 2-0 นะครับ เรามาดูราคาสูงต่ำของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยัง 2 ลูกครึ่ง 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยสูงไป 5 ครับ ต่ำไป 5 มาดู 10 นัดหลังสุดของนอร์โคปิ้งครับ สูงไปถึง 8 เลยนะครับผม ต่ำไป 2 ถือว่าสูงอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนโกเทนเบิร์กเนี่ยสูงไป 2 ครับ ต่ำไป 8 นะครับ เรามาดูราคาครึ่งลูกครับ 5 นัดหลังสุดของนอร์โคปิ้งเนี่ยทำเงินไม่ได้เลยนะครับผมเสียไปทั้ง 5 นัด ส่วนโกเทนเบิร์กเนี่ยทำเงินไปได้ 3 ครับ เสียไป 2 เรามาดูราคา2สูง 2 ลูกครึ่งครับ 5 นัดหลังสุดของนอร์โคปิ้งเนี่ยสูงไปทั้ง 5 นัดเลยนะครับผม ส่วนโกเทนเบิร์กเนี่ยสูงไป 1 ครับ ต่ำไป 4 เรามาดูนัดถัดไปของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับนอร์โคปิ้งครับพักอีก 6 วันครับจะเจอกับฮาล์มสตัด ส่วนโกเทนเบิร์กครับพักอีก 6 วันเหมือนกันครับจะเจอกับเยอร์การ์เด้นครับ คู่นี้เนี่ยอำพลคนดูบอลขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านนอร์โคปิ้งยิงกิ้งครับ คู่นี้ผมมองว่าน่าจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันซะมากกว่านะครับผม ทีมเยือนอย่างโกเทนเบิร์กเนี่ยผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือน 10 นัดหลังสุดก็ไม่ค่อยดีเลยนะครับผมชนะได้แค่เกมเดียวครับ นัดนี้มาเยือนการที่จะมีแต้มกลับออกไปเนี่ยยังถือว่าเป็นงานยากสำหรับโกเทนเบิร์กเลยนะครับผม นัดนี้ผมขอมองไปที่เจ้าบ้านนอร์โคปิ้งน่าจะปลอดภัยกว่านะครับผม เราไปดูกันต่อที่คู่ที่ 3 กันเลยนะครับผมเป็นคู่ระหว่างวาเบิร์กครับจะเจอกับมอลบี้ครับ เราไปดูสถิติน่าสนใจของคู่นี้กันเลยนะครับ วาเบิร์กเนี่ยอยู่อันดับที่ 16 ในลีกครับเล่นเป็นเจ้าบ้านไปทั้งหมด 8 นัด ยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอ 3 แพ้ไป 5 ได้ไป 4 ครับเสียไป 16 ส่วนมอลบี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 9 ในลีกครับเล่นเป็นทีมเยือนไปทั้งหมด 8 นัด ชนะไป 4 ครับเสมอ 1 แพ้ไป 3 ได้ไป 7 ครับเสียไป 10 เรามาดูผลงานที่เจอกันมาครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยวาเบิร์กชนะไป 3 ครับมอลบี้ชนะไป 3 แล้วก็เสมอกันไป 4 นัด นัดล่าสุดที่บ้านของมอลบี้ครับเสมอกันไป 2-2 ครับ อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยวาเบิร์กครับทำเงินไปได้ 5 ครับเสียไป 5 เรามาดูผลงานในบ้านของวาเบิร์กกันบ้างครับ 5 นัดหลังสุดที่เจอกับมอลบี้เนี่ยชนะไป 1 ครับเสมอ 2 แพ้ไป 2 นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกันไป 0-0 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยวาเบิร์กแพ้กับมอลบี้ไป 3-0 นะครับ อัตราการทำเงินที่เล่นเป็นเจ้าบ้าน 5 นัดหลังสุดของวาเบิร์กที่เจอกับมอลบี้เนี่ยทำเงินไปได้ 1 ครับเสียไป 4 เรามาดูผลงานส่วนตัวของวาลเบิร์กกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 2 ครับเสมอ 1 แพ้ไป 7 นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะฮามสตัดไป 5-0 เลยนะครับผม อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของวาลเบิร์กเนี่ยทำเงินไปได้ 4 ครับเสียไป 6 เรามาดูผลงานในบ้าน 9 นัดหลังสุดของวาลเบิร์กครับชนะไปนัดเดียวครับเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 5 ครับ นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับ AIK โซนาไป 2-1 ครับ นัดก่อนหน้านั้นก็แพ้กับฮาล์มสตัดไป 2-1 เหมือนกันนะครับผม อัตราการทำเงิน 9 นัดหลังสุดในบ้านของวาลเบิร์กเนี่ยทำเงินไปได้ 3 ครับ เจ๊าไป 1 แล้วก็เสียไป 5 เรามาดูผลงานส่วนตัวของมอลบี้กันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 4 ครับ เสมอ 1 แพ้ไป 5 นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับเยอร์กาเด้นไป 1-0 ครับ อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของมอลบี้เนี่ยทำเงินไปได้ 4 ครับ เจ๊าไป 1 แล้วก็เสียไป 5 เรามาดูผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนกันบ้างครับ8 นัดหลังสุดของมอลบี้เนี่ยชนะไป 4 ครับ เสมอ 1 แพ้ไป 3 นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะซิริอุสไป 3-2 ครับ นัดก่อนหน้านั้นก็เอาชนะมัลโม่ไป 2-1 นะครับผม อัตราการทำเงินที่เล่นเป็นทีมเยือน 8 นัดหลังสุดของมอลบี้เนี่ยทำเงินไปได้ 4 ครับทำเงินไปได้ 5 ครับ เสียไป 3 นะครับผม เรามาดูราคาของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาของคู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอไหนเสมอกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นราคาเสมออยู่นะครับผม มาดู 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยราคาเสมอมีอยู่ 1 นัดนะครับผม เป็นนัดที่มอลบี้ครับเอาชนะวาลเบิร์กไป 2-1 มาดู 10 นัดหลังสุดของวาลเบิร์กครับราคาเสมอมีอยู่ 1 นัดนะครับผม เป็นนัดที่แพ้กับฮาล์มสตัดไป 2-1 นะครับ ส่วน 10 นัดหลังสุดของมอลบี้เนี่ยราคาเสมอมีอยู่ 2 นัดนะครับนัดนี้ครับเสมอกับคันมาไป 1-1 แล้วก็นัดนี้ครับเอาชนะซิริอุสไป 3-2 นะครับ เรามาดูราคาสูงต่ำของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยัง 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับ 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยสูงไป 5 ครับ ต่ำไป 5 มาดู 10 นัดหลังสุดของวาลเบิร์กครับ สูงไป 6 ครับ ต่ำไป 4 ส่วน10 นัดหลังสุดของมอลบี้เนี่ย สูงไป 4 ครับ เจ๊าไป 2 แล้วก็ต่ำไป 4 นะครับ มาดูราคาเสมอ 5 นัดหลังสุดของวาลเบิร์กเนี่ย เจ๊าไป 2 ครับ เสียไป 3 ครับทำเงินไม่ได้เลยนะครับผม ส่วน5 นัดหลังสุดของมอลบี้เนี่ย ทำเงินไปได้ 2 ครับ เสียไป 2 แล้วก็เจ๊าเป็น 1 นะครับ มาดูสกอร์สูง 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับ 5 นัดหลังสุดของวาลเบิร์กเนี่ย สูงไป 3 ครับ ต่ำไป 2 ส่วนมอลบี้เนี่ยต่ำไปทั้ง 5 นัดเลยนะครับ เรามาดูนัดถัดไปของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับวาลเบิร์กครับพักอีก 6 วันครับจะเจอกับฮักเคน ส่วนมอลบี้เนี่ยพักอีก 7 วันครับจะเจอกับมัลโม่ครับ คู่นี้เนี่ยอำพลคนดูบอลขอเลือกแชร์ไปที่ทีมเยือนมอลบี้ขยี้แน่นอนครับ กับราคาที่เปิดมาเสมอไหนเสมอกันเนี่ยผมมองว่ามอลบี้ไม่น่าถึงแพ้ครับ มอลบี้เนี่ยชนะเกมเยือนมา 2 นัดติดต่อกันแล้วนะครับผมดูจะมีแรงจูงใจอยู่พอสมควรครับ ส่วนเจ้าบ้านวาลเบิร์กเนี่ยแพ้ในบ้านติดต่อกันมา 5 นัดแล้วนะครับ ฟอร์มไม่ค่อยดีเลยครับสำหรับเจ้าบ้าน ถึงแม้ว่านัดล่าสุดเนี่ยจะชนะฮามสตัดมา 5-0 เนี่ย แต่ผมมองว่าฟอร์มยังไม่คงเส้นคงวานะครับนัดนี้น่าจะต้านไม่ไหวครับ ขอใส่ไปที่ทีมเยือนมอลบี้น่าจะปลอดภัยกว่าครับ เอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยทีเด็ด3คู่เนี่ยผม อำพลคนดูบอลมา ให้เป็นมันโม่ครับนอร์โคปิ้งแล้วก็หมอบีนะครับ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็สวนกันได้เลยนะครับผม ถ้าหากนักลงทุนท่านไหนอยากได้ทีเด็ดคู่อื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้ในไลน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อำพลคนดูบอลด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ